ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัส สิ่งที่จะทำให้เกิด พุทธพจน์7ก็คือสารณียธรรม6นะ สิ่งที่ทำให้เกิดพุทธพจน์7มีอะไรพุทธพจน์7มีอะไรบ้างเอ่ยหนึ่ง สารณียะระลึกถึงกันสอง ปิยกรณะ รักกันปรารถนาดีต่อกันใช่ไหมอันที่สาม คุรุกรณะนะเคารพสิ่งดีของกันและกัน นะอันที่สี่ สังคหะเกื้อกูลช่วยเหลือกันห้า อวิวาทะไม่วิวาทกันหก สามัคคียะ นะ มีความสมัครสมานสามัคคีกันพร้อมเพรียงกันเจ็ด เอกีภาวะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแน่นปึ๊กนะเอกีภาวะนี่มีสองความหมายหลัก หนึ่งนะล้อมรวมพลังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแน่นปึ๊ก อันที่สองมีความเป็นเอกในจิตวิญญาณ จริงๆนั้น ความหมายที่สองนั่นแหละเป็นความหมายที่เป็นสัจจะแท้เลยที่เป็นแก่นเป็นแกนเป็นอยู่ข้างในเป็นเบื้องหลังเป็น ตัวปฏิกิริยาเป็นพลังที่สร้าง ความเป็นเอกีภาวะข้างนอก มันมีความเป็นเอกีภาวะข้างในเป็นเอก ภาวะที่เป็นเอกอยู่ข้างใน ภาวะที่เป็นเอกคือสามารถที่จะกำจัดกิเลส สุขลวงทุกข์จริงอันเป็นเหตุแห่ง ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้กำจัดสุขลวงได้ก็ทุกข์จริงก็ดับ นะ กำจัดวิปลาสสี่ได้ สามารถกำจัดวิปลาสสี่ได้ก็เหลือแต่ความจริงตามความเป็นจริง นะเหลือความจริงตามความเป็นจริงนั่นแหละเป็นเอก เป็นความจริงตามความเป็นจริงที่เป็นอุเบกขา นะที่เป็นความพ้นทุกข์ นะความเป็นเอกคือความพ้นทุกข์ พ้นทุกข์จากรากเหง้าของทุกข์คือกิเลส ตัวสุขลวง นะกำจัดสุขลวงได้ นะก็เหลือแต่สุขจริง กลายเป็นสุขจริงขึ้นมากลายเป็นความพ้นทุกข์ขึ้นมาเพราะสุขลวงคือทุกข์ ตัวสุขทุกข์ชอบชัง ดูดผลักรักเกลียด อยาก ยึดมั่นถือมั่นพวกเนี้ย มันเป็นกิเลสเป็นทุกข์ เรากำจัดได้แล้วก็พ้นทุกข์ก็เป็นอุเบกขาอะไรเกิดอะไรดับก็ไม่ทุกข์นี่แหละความเป็นเอก ยึดได้วางได้เอาประโยชน์ได้ ในทุกเรื่องแล้วก็เข้าสู่อุเบกขา ได้อีก ชั้นหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง จากมีอุเบกขาเป็นฐานแล้วก็ยังมีอุเบกขาเป็นบั้นปลายได้ นี่คือความเป็นเอกเป็นเอกีภาวะ มันจะได้เอกีภาวะเป็นเอกอย่างนี้ในจิตนี่ก็จะต้อง น่าปฏิบัติ สารณียธรรมหกให้ถูกตรง ถ้าปฏิบัติสาราณียธรรม6ให้ถูกตรงจะได้พุทธพจน์7และพุทธพจน์7สูงสุดตัวสุดท้ายสรุปแล้วเอกีภาวะตัวสุดท้ายคืออะไรพ้นทุกข์ คำว่าเอกีภาวะนะภาวะที่เป็นเอกอะ สุดท้ายคือพ้นทุกข์ มีความเป็นหนึ่ง ยอดเยี่ยมที่สุดคือพ้นทุกข์ ในขณะพอพ้นทุกข์ปุ๊บเป็นไง สลายพ้นทุกข์พอสลายอัตตาได้สลายกามสลายอัตตาได้ พอสลายกามสลายอัตตาได้เป็นไงโอ้โหก็จะล้อมรวมกันได้อย่างดีเลยเพราะไม่ได้เอาแต่ใจตัวเองใช่ไหม หมดการเอาแต่ใจตัวเองหมดทุกข์ หมดความเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็รู้คุณค่าประโยชน์ของการล้อมรวมพลังกัน น่ารู้จักกุศลอกุศลเต็มที่ณเวลานั้นเนี่ยกุศลอะไรที่จะออกฤทธิ์ตัวชี้วัดที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือพลังหมู่มิตรดี พลังหมู่มิตรดีเห็นว่าควรทำอะไรควรทำอะไรควรทำอะไรเราก็นั่นแหละเอาตามหมู่มิตรดีนั่นแหละ หมู่มิตรดีว่าไงก็ตามนั้นหมู่มิตรดีว่าไงก็ตามนั้น นั่นแหละเป็นกุศลสูงสุดแล้วณเวลานั้นมันก็เลยแน่นปึ๊กแน่นปึ๊กแน่นปึ๊กเลย แล้วก็ทิศทางก็ตรงกันเลยทิศทางต้องพ้นทุกข์ทิศทางต้องไปสู่ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน อย่างนี้เป็นต้นทิศทางเดียวกันน่ะ ทิศทางเดียวกันก็เลยแน่นปึ๊กแน่นปึ๊กแน่นปึ๊กเลยทิศทางต้อง เอาตามมติหมู่มิตรดี นะเอาตามผู้นำที่มีคุณธรรมเอาตามมติหมู่มิตรดีพระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนั้น โดยมีคำสอนของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์นี่แหละเป็นแก่นเป็นแกน นะ อย่างนี้เป็นต้น เป็นพลังอปริหานิยธรรม พลังอปริหานิยธรรมนี่แหละแน่นปึ๊กแน่นปึ๊กแน่นปึ๊กเลย โอ้โหอาจารย์ก็ยังภูมิใจนะพูดถึงอปริหานิยธรรมเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเราทำได้นะ สามารถที่จะอปริหารธรรมก็ได้แทบทุกวันเลยนะ แทบจะทุกวันเลย มีการ หมั่นประชุมกันเป็นเนืองนิดพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกพร้อมเพรียงกันช่วยทำกิจ นะ เคารพศรัทธาความดีคำสอนของพระพุทธเจ้า นะเคารพ คำสอนของผู้นำที่มีคุณธรรม นะเคารพเชื่อฟังคำสอนของผู้นำที่มีคุณธรรม ที่ลดกิเลสได้จริง นะ พากันภาคเพียรลดกิเลสยินดีที่ลดกิเลสได้จัดสรรองค์ประกอบของป่าให้เป็นประโยชน์ ให้ได้อาศัยให้เป็นประโยชน์ นะแล้วก็ ตั้งสติ หลอมพลังรวมคนดีมีศีลให้มาใช้ชีวิตร่วมกัน มาทำสิ่งที่ดี ร่วมกัน ไปด้วยแล้วก็ ชำระกิเลสไปด้วยนี่นะให้อยู่กันอย่างผาสุก นะคนดีมีศีลมาอยู่กันอย่างผาสุกอย่างนี้เป็นต้นนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าทำได้ นะตั้งแต่ข้อแรกนี่ยากมากเลยมันประชุมกันเป็นเนืองนิดพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกพร้อมเพรียงกันทำกิจนี่มันจะยากมากๆเลยแค่จะหมั่นประชุมกันนี่ก็ยากมันจะมีความขี้เกียจ คนเราจะไม่รู้ค่าไม่รู้ประโยชน์ มันมีกิเลสมันขี้เกียจแล้วมันก็จะรำคาญในเรื่องที่ตัวเองรำคาญ พอมาประชุมกันเดี๋ยวเธอบางคนก็จะพูดถูกใจเราบ้างไม่ถูกใจเราบ้างอยู่ในนั้นนะ ไม่ถูกใจเราเราก็จะพยายามบีบคอเขาให้ถูกใจเราอยู่นั่นนะ แทนที่จะพยายามบีบคอเราให้ถูกใจเรา บีบคอเราให้ถูกใจเขาซะ บีบคอเรานี่แหละนะให้มัน พ้นทุกข์ซะ พูดภาษาไปงั้นแหละแทนที่จะจัดการกับจิตวิญญาณของเราเนาะ เห็นทุกอริยสัจแล้วเห็นสิ่งที่ ไม่ชอบใจเราแล้วแทนที่เราจะรีบล้างใจซะกลับไป นะเพิ่มกิเลสเข้าไปอีก <coughs> นะอย่าให้คนอื่นแก้ไม่ใช่ให้ตัวเองแก้อีกโอ้แย่จัง นะ แต่คนฉลาดก็โอ้นะตัดล้างอัตตาได้นะมัน โอ้มันประชุมกันเนี่ยก็จะมีเรื่องที่ไม่ถูกใจเราเยอะแยะไปหมดแล้ว โดยเฉพาะลีลาของคนนั้นคนนี้แม่คนนี้ก็พูดมากไปคนนี้ก็พูดน้อยไปคนนั้นก็พูดอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ถูกใจเราเลย นะ แม่คนนี้ก็พูดขี่ม้าเลียบค่ายอย่างนั้นแหละนะรอบโลกอย่างนั้นเมื่อไหร่เข้าเป้าทีเข้าประเด็นทีโอ้ยมันก็รำคาญหัวใจยิกยักยิกยักอยู่กันนะคนนี้ก็พูดมากจังเลยคนนี้ก็ไม่ยอมพูดเลย คนนั้นก็นั่งหลับคนนี้ก็ไม่สนใจเพื่อน นะคนนั้นก็เอาแต่คุยกันโอ้นะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ก็เสียงไม่ดังเดี๋ยวขาดให้หายอะไรก็ว่าไปนะ พูดไปก็เสียงขาดไปเดี๋ยวก็หอนอีก ไม่ก็ไม่ดีดังใจหมาย ภาพก็สวิตชิ่งก็แม่ คนพูดก็ไม่สวิตไปไปสวิตไปนะคนไม่พูด อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันจะมีเรื่องคันหัวใจเราเยอะแยะไปหมดแหละนะสนุกสนุกอาจารย์ว่ามันนะ ถ้าคนมีปัญญาเป็นไงจะทำยังไงกับเรื่องคันหัวใจเรื่องไม่ชอบใจจะทำไง ล้างทุกข์ใจใช่ไหม อ่านทุกอริยสัจแล้วก็ล้างทุกข์ใจใช่ไหมจะล้างแบบไหนก็เอาสบู่มาล้างเอาอะไรมาล้างก็แล้วแต่ล้างไปเถอะเอาให้มันออกก็แล้วกัน นะ เอาสบู่แล้วมาล้างนะฮะเอาอะไรมาล้างนะ เอาอะไรมาล้าง ศีลสมาธิปัญญามาล้าง เอาปัญญานี่แหละมาล้าง นะปัญญามาล้างนะปัญญาเข้าสู่ศีลสู่ความพ้นทุกข์ สู่การไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นสู่ประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นก็สู่ความพ้นทุกข์นั่นแหละนะ แต่เอาปัญญานั่นแหละมาปฏิบัตินะศีลให้พ้นทุกข์ นะ อย่างนี้เป็นต้นก็ใช้ปัญญาใช่ไหม ล้างสุขลวงทุกข์จริงมันก็ไปอยากได้อันนึงนั่นแหละใช่ไหม มันไปอยากได้อันนึงเพราะมันหลงว่าเป็นสุขแท้แต่แท้ที่จริงเป็นสุขลวง ตัวจริงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่สุขอยากมันก็เป็นทุกข์ได้สมอยากมันก็แค่ลดทุกข์ปะโถเอ้ยดีใจแวบหนึ่งละลายไปไม่เห็นจะสุขจริงตรงไหนเลยสุขปลอม มันก็สร้างทุกข์มาทรมานตัวเองอีกแล้วก็พยายามลดทุกข์ลงไปอีก แล้วก็ดีใจแวบนึงแล้วก็ละลายไปบ้าจริงเลยเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็มีแต่สร้างทุกข์ลดทุกข์สร้างทุกข์ลดทุกข์สร้างทุกข์ลดทุกข์อย่าบ้าไปสร้างทุกข์ทำไมเล่า ไม่ทุกข์เลยไม่ดีกว่าไง ก็สร้างทุกข์ไปแล้วก็จะพยายามลดมันลงให้มันไม่มีแล้วก็ดีใจที่มันไม่มี ก็ไม่สร้างมันเลยไม่ดีไงทุกข์อ่ะ ฮะ มันก็ดีกว่าใช่ไหมเรื่องอะไรจะไปสร้างทุกข์ลดทุกข์อยู่งั้น เสียพลังไปสร้างทุกข์เสียพลังไปดันทุกข์ใจออกอีกเกิดโรคขึ้นไปอีกทำชั่วในทุกเรื่องอีกเอ้า แย่เข้าไปอีกเป็นวิบากร้ายเข้าไปอีก เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกเป็นวิบากร้ายเข้าไปอีกก็แย่เข้าไปอีกเลยโอ้โหมันมีแต่ทุกข์แต่ทุกข์แต่ทุกข์มันทุกข์นี่มันไม่เที่ยงนี่มันทุกข์ ไอ้ที่ว่าสุขก็ไม่ใช่สุขจริงด้วยเป็นสุขปลอมไม่เที่ยงอีกโอ้โหทั้งทุกข์ทั้งไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นไงมันเป็นตัวเราของเราไหมน่าได้น่าเป็นน่ามีไหม ไม่มันไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีเราก็จะหมดอยากใช่ไหมหมดอยากพอหมดอยากหมดทุกข์ไหมหมดทุกข์พอไม่อยากแล้วจะกลัวที่จะไม่ได้สมใจอยากไหม ไม่จะกลัวที่จะหมดไปไหมไม่หมดกลัวไปเลยหมดอยากหมดกลัวหมดทุกข์เลย หมดกลัวหมดชั่วหมดทุกข์เลยหมดอยากเลยเห็นไหมถ้าเรารู้ว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เราก็จะหมด อยากหมดอยากก็หมดกลัวหมดชั่วหมดทุกข์ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องชั่วไม่ต้องทุกข์แล้ว เห็นไหมล่ะ ก็พ้นทุกข์ไป ก็รู้แล้วสุขลวงนั่นก็ไม่ใช่ตัวเราของเราทุกข์จริงก็ไม่ใช่ตัวเราของเราสูญไปหมดเลยอนัตตามันก็ไม่ใช่ตัวเราของเราเราก็พ้นทุกข์ เห็นไหมล่ะแล้วก็พ้นทุกข์ไปเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง เขาทำอะไรกันก็เป็นวิบากดีหรือไม่ดีของเขาเองนั่นแหละส่วนเรานี่ได้รับอะไรมันก็เป็นวิบากดีหรือไม่ดีของเราเองนั่นแหละใครได้รับอะไรมันก็เป็นวิบากดีหรือไม่ดีของผู้นั้นเองนั่นแหละใช่ไหมรับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นถ้าวิบากไม่ดีวิบากดีก็รับแล้วก็หมดไปเอาให้ได้อาศัยก่อนที่ ทุกอย่างจะดับไปวิบากร้ายก็ให้ได้ชดใช้เท่านั้นเอง รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้น เราในเมื่อเรามีฐานอุเบกขาแล้วเราจะไปทุกข์อะไรเนาะ มันไม่มีอะไรทุกข์หรอกแม่นประเด็นสิพระพุทธเจ้าตรัสว่าเวลาพบกับทุกข์อริยสัจเวลาเจอเรื่องไม่ถูกใจเป็นไงเจอเรื่องร้ายเจอไม่ถูกใจท่านให้ทำยังไงนะ ให้อะไรนะให้ พอใจอะไรอีกให้ยินดีให้พอใจให้โอ้โหอะไรบ้างอะเนี่ย โอ้โหมันต้องไปเปิดดูเนาะจำคำก็ไม่ได้ใครจำได้บ้างเอาลองคิดช่วยกันสิเดี๋ยวก่อนจะไปเปิดเนาะ ให้พอใจ ให้ ภาคเพียรวิริยะอุตสาหะ เอาเท่าที่จำได้มันไม่เรียงก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> นะให้ยินดีเต็มใจพอใจให้วิริยะอุตสาหะ ภาคเพียรวิริยะอุตสาหะอะไรอีกนะ ให้ นะ อะไรนะ ใช้สติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้านะให้มีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าในการ อะไรเอ่ย ในการตรัสรู้อริยสัจสี่ที่ยังไม่ตรัสรู้ตามความเป็นจริงใช่ไหม หรือสรุปแล้วให้เอาเป็นเอาตายนี่แหละย่อกันแล้วกันนะโอ้โหพูดคำของพระเจ้าก็พูดไม่ไหว <laughs> มันจำไม่ได้เนาะเอาสภาวะก็แล้วกันเป็นไงให้ทุ่มโถมเลยเนาะเอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจังเลยเอาเป็นเอาตายเลยในการ อะไรเอ่ยในการตรัสรู้อริยสัจสี่ที่ยังไม่ตรัสรู้ตามความเป็นจริง อริยสัจสี่เป็นไฉน ทุกอริยสัจนี่แหละทุกใจที่ไม่ได้ดังใจหมายในเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่แหละทุกอริยสัจ ทุกใจที่ไม่ได้ดังใจหมายในเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่แหละทุกอริยสัจ ต้องกำจัดมันกำจัดมันเหตุแห่งทุกข์คือความอยากความอยากอยากได้ดังใจหมาย อยากได้ดังใจหมายเหตุแห่งทุกข์อ่ะ นะ แล้วอะไรเป็นรากเหง้าของความอยากได้ดังใจหมาย สุขลวงมันหลงว่าเป็นสุขจริง สุขลวงที่ได้ดังใจหมายมันเกิดความรู้สึกสุขแวบนึงแล้วละลายไปนั่นนะมันหลงว่านั่นคือสุขแท้ มันหลงว่าเที่ยง แล้วมันหลงว่าเป็นสุขแท้ที่จริงมันเป็นทุกข์มันหลงว่าเป็นตัวตนแท้ที่จริงไม่ใช่ตัวเราของเราสุขทุกข์นั้น ไม่ใช่ตัวเราของเรา ได้สมใจเป็นสุขไม่สมใจเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเราของเราแล้วมันหลงว่าน่าได้น่าเป็นน่ามีแท้ที่จริงมันไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายทั้งหมดทั้งมวลมันไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามี โอ้โหพิจารณาเข้าไปทันมันเปี้ยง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 เข้าไปนั่นแหละมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเลย แล้วมันไม่เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งใครได้รับอะไรก็คนนั้นทำมานั่นแหละดีหรือไม่ดีนะใครทำอะไรคนนั้นก็ต้องไปรับผลเข้าใจให้มันแจ่มแจ้งแต่สุดท้ายทุกชีวิตก็ ต้องปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์เข็ดขี้อ่อนขี้แก่ทุกข์มากๆมากๆก็ทำชั่วไม่ได้ก็มาทำดีสุดท้ายก็ได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมแล้วก็พ้นทุกข์ในที่สุดโอ้จะไปทุกข์อะไรอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไร เขาจะพ้นเมื่อไหร่ก็ช่างเขาสินะใช่ไหมสบายจะตาย นะ เป็นไงกันนี่แหละเหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์เป็นไง กับหมดความอยาก ตัณหานั่นแหละดับโดยไม่เหลือก็หมดความอยากเลย หมดอยาก หมดกลัวหมดชั่วหมดทุกข์เลยโอ้หมดความอยาก อยากได้ดังใจหมายหมดไม่ต้องไปอยากได้ดังใจหมายเป็นกลาง สภาพดับทุกข์เป็นกลางกลาง นะไม่ต้องอยากอะไรเกิดดับก็ ไม่ทุกข์อะไรไม่ต้องอยากอะไรไม่ต้องอยากให้มันเกิดไม่ต้องอยากให้มันดับ มันจะเกิดจะดับช่างหัวมัน นะเป็นกลางๆนั้นนะ ด้วยมรรคคือวิราคะคลายสุขลวงออกไปแล้วทุกข์จริงก็จะหายไป สละคืนปล่อยไปไม่พัวพันไอ้สุขลวงทุกข์จริงสลายทิ้งไปเลยไม่ต้องไปพัวพันมัน นะ ข้อปฏิบัติก็จะต้องเนี่ยเข้าใจให้ถูกต้องใช่ไหมตั้งแต่ความเข้าใจที่ถูกต้องตั้งศีลมากำจัด กิเลสกำจัดทุกข์นั้นตั้งศีลมากำจัดทุกข์นั้นเลยให้มันหมดทุกข์ โดยการกำจัดที่ต้นเหตุนี่ก็ตั้งศีลมากำจัดทุกข์ โดยการกำจัดที่ต้นเหตุมันเลย มีอุบายเครื่องออกพิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลสให้ชัดเจน ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวเราของเราเนี่ย พิจารณาเข้าไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง เอาทีละเรื่องตั้งศีลมากำจัดทีละเรื่องพิจารณาไตรลักษณ์เข้าไป นะนี่แหละ มันก็จะตายกิเลสก็ตายเราก็พ้นทุกข์นะนี่ย่อๆว่าเมื่อเข้าใจถูกต้องแล้วเป็นไงสัมมาทิฏฐิทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจถูกต้องแล้วคิดให้มันถูกพูดให้มันถูกทำให้มันถูกตามนี้แหละตามที่เข้าใจให้มันถูกนี่แหละ คิดพูดทำให้มันถูกทำการงานให้มันถูกภาคเพียรให้มันถูกมีสติให้มันถูก นะมีสติปัญญาให้มันถูก สติสัมปชัญญะ คือสติปัญญาให้มันถูกแล้วก็ปฏิบัติอย่างตั้งมั่นให้มันถูกก็พ้นทุกข์อย่างถูกต้อง สบายนะมรรคมีองค์8ทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ นี่แหละอริยสัจสี่ ตรัสรู้อริยสัจสี่อันเนี้ย แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันโอ้ยอย่าปล่อยชีวิตมันเนิ่นเปล่าเนิ่นช้าไปเปล่าๆอ่านให้มันออกอะไรไม่ถูกใจเรานะมันจะไม่พอดูหรือไงอะไรไม่ถูกใจเราเลยฮะ มันจะไม่พอรู้หรือไง ฮะ ไม่เห็นหรือไงมันไม่ได้ไงมันไม่รู้ไง ฮะ พอจะมีบ้างไหมพอจะเห็นบ้างไหมไอ้ที่ไม่ถูกใจพอเห็นบ้างไหม เห็นอยู่ โอ้ย เยอะแยะเลยแต่ละวันโอ้ ตาดีขึ้นแล้ว ตาดีขึ้นแล้วนั่นแหละทุกอริยสัจแล้วนั่นนะที่จะต้องกำหนดรู้พระพุทธเจ้าบอกอันนี้แหละที่ต้องกำหนดรู้ที่เราทุกอริยสัจ การไม่ได้ดังใจหมายนี่แหละอันนี้แหละที่ต้องกำหนดรู้พระพุทธเจ้าก็ว่างั้นอันนี้ต้องกำหนดรู้ กำหนดรู้ให้ได้โอ้นี่มันทุกข์ในตัวเราแล้วเนี่ยทุกข์ในเรานะเนี่ยทุกข์ในเรานะเนี่ย ใช่ไหม มันจะไม่รู้บ้างไงอย่างน้อยเห็นไม่ได้ดังใจเลยไม่ได้ดังใจเลยนี่ก็โอ้ยเท่านี้ก็เจริญแล้วชีวิต เห็นข้อเดียวนี่ก็พอแล้วอ่านให้มันได้โอ้อันนี้ไม่ได้ดังใจเราโอ้ทุกข์จังเลยโอ้ไม่ได้ดังใจทุกข์จังเลยเราก็เก็บไว้งั้นแหละเอาเชิญเชิญเก็บไว้งั้นแหละเก็บไว้งั้นแหละ เก็บไว้งั้นแหละ ก็เห็นให้ได้ทุกวันทุกวันแล้วก็เก็บเอาไว้ มันจะเก็บไหม มันจะเก็บไว้ไหม มันจะเก็บไว้แล้วจะหาทางกำจัด มันจะหาทางกำจัดแต่สิเห็นให้มันได้เห็นให้มันได้วันนี้มันทุกข์ในชีวิตเรานี่มันทุกข์ในชีวิตเรามันก็ต้องหาทางกำจัดแหละใช่ไหมใครมันไม่โง่ที่จะเก็บไว้หรอกอันดับแรกนี่เห็นให้มันได้ความไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ยว่ามันเป็นทุกข์ในชีวิตเรามันเป็นทุกข์ในชีวิตเรา ความไม่ได้ดั่งใจหมายเนี่ยมันทุกข์ในชีวิตเราเป็นทุกข์ในชีวิตเราเห็นให้มันได้เห็นให้มันได้ เห็นได้แล้วเนี่ย คนจะเก็บไว้อยากใครอยากเก็บไว้ก็เก็บไว้สิเก็บไว้ทำอนุสาวรีย์เก็บไว้ทำอะไรอ่ะฮะ ทำอะไรก็ช่างเถอะนะเก็บไว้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  นะธรรมดาของคนนะจะเก็บไว้ไหม ไม่เก็บเราก็หาวิธีเอาออกแต่จะหาถูกหรือไม่ถูกเท่านั้นเองใช่ไหม เมื่อรู้แล้วทุกข์ที่ไม่ได้ดั่งใจเราทีนี้เราก็มีปัญญาใช่ไหมมันเกิดจากอะไร ก็ตามหาใช่ไหมตามหาได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมแล้ว รู้ทุกข์ที่ไม่ได้ดั่งใจแล้วกำหนดรู้แล้วเป็นไงหาเหตุมันเหตุมันอยู่ที่คนอื่นทำให้เราไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใครใคร เราเองเราเอง ก็เราไม่ได้ดั่งใจเองใช่ไหมนั่นน่ะ ทำเองใช่ไหมความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจน่ะเขาทำหรือเราทำก็เราทำเองแล้วทำไมไปโทษเขาทำไม่ได้ดั่งใจเราเลยว่างั้นนะ ฮะ มันโง่สิ ก็เราทำความไม่ได้ดั่งใจขึ้นมาเองก็ยังบอกว่าเขาทำให้เราไม่ได้ดั่งใจ เขาทำไม่ได้ดั่งใจเราเขาทำไม่ได้ดั่งใจเราบ้าเหรอ ก็คุณน่ะไม่ได้ดั่งใจเขาเอง ใช่ไหม ทำความรู้สึกขึ้นมาเองเลยใช่ไหมไม่ได้ดั่งใจอ่ะ แต่กิเลสมันก็หลอกเหมือนเหมือนเนาะกิเลสหลอกเหมือนเหมือนเขาทำไม่ได้ดั่งใจเราเนาะเหมือนเหมือนเลยเหมือนไหม เหมือนบุรุษผู้ตาดีก็จะรู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเรารู้จักเธอแล้วเธออย่ามาหลอกแล้วว่าเขาทำไม่ได้ดั่งใจเรานะ เราต่างหากไม่ได้ดั่งใจอ่ะทำความไม่ได้ดั่งใจเขานะ เราต่างหากนะใช่ไหมไม่ได้ดั่งใจเราเองเลยใช่ไหมแต่ใช่จริงๆเราไม่ได้ดั่งใจเราใช่ไหมเราทำความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจเราใช่ไหม กับพฤติกรรมของเขาใช่ไหม กับพฤติกรรมเขาทำอะไรก็ช่างเลยแต่เรานี่สร้างความไม่ได้ดั่งใจเราเองใช่ไหม เราไม่ได้ดั่งใจเราต่างหาก ไปหาว่าเขาทำไม่ได้ดั่งใจเรา เราต่างหากสร้างความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจเราขึ้นมาเอง เพราะอะไร เพราะมันอยากได้ดั่งใจเราใช่ไหมต้นเหตุมันคืออะไรมันอยากได้ดั่งใจเราใช่ไหมมันอยากตัณหาตัณหา มันอยากได้ดั่งใจเรามันอยากได้ดั่งใจเรา ก็เห็นแล้วโอ้ปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่มันอยากได้ดังใจเราเสร็จแล้วมันก็ไม่ได้ดังใจเราใช่ไหม มันก็เลยทุกข์นี่ไงนี่ไงนี่ไงเหตุแห่งทุกข์พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ โอ้มันอยากได้นี่เองนะแล้วมันก็ไม่ได้นี่เองที่มันทุกข์นี่โอ้ เหตุมันจากอยากได้การดับทุกข์ที่ต้นเหตุคือดับความอยากได้ซะ เหตุคืออยากได้ก็ดับทุกข์ที่ต้นเหตุดับความอยากได้ซะ แต่กิเลสมันบอกว่ายังไงวิธีดับทุกข์คือต้องบีบคอให้เขาทำตามที่เราอยาก ให้ได้ โดยวิธีไหนก็ตาม ทำให้เขาทำตามที่เราอยากให้ได้ถ้าทำตามปุ๊บเราจะหายทุกข์เลยใช่ไหมแล้วก็หายทุกข์จริงๆเนาะยั่งยืนไหม ไม่เลยใช่ไหมไม่ได้ยั่งยืนเลยใช่ไหมคราวหน้า เขาไม่ทำตามที่เราอยากอีกเป็นไงทุกข์อีก โง่ตายทั้งชาติ นะ เอาความสุขไปแขวนไว้กับคนอื่นฉลาดหรือโง่ โง่แล้วคนอื่นก็จะทำตามที่เราอยากได้ตลอดไหมไม่ได้ไม่ได้จะได้สุขที่ยั่งยืนไหมไม่ได้สุขไม่ยั่งยืนเอาไปทำไม เอาไปทำไมสุขไม่ยั่งยืนแล้วทุกข์ยั่งยืนอีกต่างหากกลัวเขาจะไม่ทำตามที่อยากเขาทำแล้วก็กลัวจะหมดไปอีกทุกข์ตลอดกาลใช่ไหม ก็ต้องชัดสิ โอ้สุขแบบนี้ไม่เอาเว้ยใช้ปัญญาพิจารณาสิสุขแบบนี้มันน่าได้ไหมเนี่ย สุขแบบไอ้เขาทำตามที่เรามุ่งหมายนี่ทำตามที่เราอยากนี่ เขาทำตามที่เราอยากสุขแบบนี้ น่าได้ไหม ไม่น่าเลยทำไมอ่ะโอ้ก็สุขดีนี่สุขดีนี่เขาทำตามที่เราอยากก็สุขดีนี่ทำไมไม่น่าได้ฮะ อ๋อกิเลสโตได้ดังใจกิเลสโตแล้วไงโตก็ช่างมันสิเรามีความสุขดี ฮะ โตก็ช่างมันสิเรามีความสุขดีกิเลสจะโตก็โตไปสิ โอ้ฉลาดกิเลสจะหนาไปเรื่อยเราจะทุกข์ต่อไปว่างั้นโอ้ปัญญาเริ่มดีขึ้น ปัญญาเริ่มดีขึ้นแล้ว ใช่ไหมกิเลสมันก็หนาขึ้นหนาขึ้นแล้วเป็นไงมันก็ทุกข์ต่อไปสิใช่ไหม ได้ดังใจหมายเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งทุกข์นะ เพราะอะไรมันก็กลัวจะหมดไปใช่ไหม หมดไปก็กลัวจะไม่ได้มาทุกข์ไหมทุกข์ กลัวมากๆเป็นไงเสียพลังไปกลัวเสียพลังไปดันความกลัวออกเจ็บป่วยเป็นทุกข์ไหมทุกข์อยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่องมีวิบากร้ายซัดทุกข์ไหมทุกข์เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกโอ้มีวิบากสายซัดมีวิบากร้ายซัดเข้ามาอีกทุกข์ไหมทุกข์อีกโอ้มันเป็นเหตุแห่งทุกข์แห่งทุกข์แห่งทุกข์เห็นไหมล่ะเราก็เห็นเหตุแห่งทุกข์แล้ว เห็นเหตุแห่งทุกข์แล้วก็โอ้โห ดับมันที่เหตุเลยพระพุทธเจ้าถึงบอกดับเหตุมันเลยไม่ต้องอยากก็ไม่ทุกข์ ไม่อยากก็ไม่ทุกข์ เห็นไหมล่ะก็รู้ไม่ต้องอยากก็ไม่ทุกข์อยากก็ทุกข์ แล้วก็รู้ต้นเหตุของมัน นะว่า รากเหง้าของความอยาก จะดับความอยากได้ก็ต้องดับรากเหง้าของมันเลยใช่ไหมต้นเหตุของความอยากเลยต้นเหตุของความอยากอีกทีคือสุขลวง ทุกข์จริงนี่แหละสุขลวงนี่แหละ เราหลงว่ามันเป็นสุขจริง นะเราหลงว่ามันเป็นสุขจริง โอ้แท้ที่จริงมันเป็นทุกข์จริง พิจารณาให้ได้มันเป็นทุกข์จริงมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์จริง จนมันสลายไปได้นั่นแหละก็พ้นทุกข์ นี่แหละที่จะต้องปฏิบัติทุกวันทุกวันทุกวันพิจารณาไปพอเห็นว่ามันเป็นทุกข์ชัดเจนแล้วก็คลายความอยากออกไปมันจะหมดความอยากนะถ้าเห็นว่ามันเป็นทุกข์อ่ะถ้าเห็นว่าอะไรเป็นทุกข์เราจะอยากได้ทุกข์นั้นไหม ไม่อยากได้เห็นว่าเป็นทุกข์แล้วใครจะไปอยากได้ทุกข์ใช่ไหม อาจารย์ถึงบอกเห็นให้ได้นี่ทุกข์เหตุของมันเหตุแห่งทุกข์แล้วก็รู้ว่าสภาพดับทุกข์คือไม่ต้องอยาก นะ ไม่ต้องอยากได้วิธีปฏิบัติคือเห็นให้ได้ว่ามันเป็นทุกข์เห็นให้ได้ว่ามันเป็นทุกข์ แค่เห็นให้ได้ว่ามันเป็นทุกข์เท่านั้นนะหมดอยากเลยใช่ไหมใครจะไปอยากได้ทุกข์ ก็หมดอยากเลยหมดอยากหมดทุกข์ไหมหมดทุกข์ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้มาไม่ต้องกลัวว่าจะหมดไปไม่ต้องทำชั่วใดๆต่อไม่ต้องเสียสุขภาพไม่ต้องทำชั่วใดๆต่อ ทำแต่สิ่งที่ดีที่ทำได้เท่านั้นจบเลย ดีไหนทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ทำเอาประโยชน์ได้ทุกเรื่องเข้าสู่อุเบกขาได้สบาย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าย่อที่สุดแล้วธรรมะจึง ท่านจึงตรัสว่าเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เข้าใจคำนี้ชัดขึ้นไหม เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม คือเห็นว่า สุขลวงเป็นทุกข์ สุขลวงไม่ใช่สุขจริง เห็นว่าสุขลวงเป็นทุกข์สุขลิกะสุขที่ได้สมใจอยากเนี่ยเป็นทุกข์ มันเป็นสุขลิกะเป็นโลกียสุขถ้าผู้ใดเห็นสุขจากการได้สมใจอยากเนี่ย ได้สมใจอยากที่ใดสุขทุกทีนั่นแหละนั่นแหละเป็นทุกข์ ผู้ใดมีปัญญาแจ่มแจ้งเลยเห็นว่ามันเป็นทุกข์ ผู้นั้นพ้นทุกข์เลย ผู้นั้นได้สุขจริงเลย โลกียสุขสุขลิกะ สุขลวงสุขหลอกสุขปลอมที่ได้สมใจอยากสุขแวบเดียวแล้วก็หมดไปชั่วสุขชั่วคราวหมดไปนั่นมันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์มันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เท่านี้แหละเห็นเท่านี้ชัดๆเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมเลย ก็จะหมดอยากหมดอยากก็หมดทุกข์เลย หมดอยากเลยหมดสุขลวงเลยพอเห็นว่ามันเป็นทุกข์จริงมันจะหมดสุขลวงเลยพอสุขลวงหมดก็หมดอยากหมดอยากก็หมดทุกข์เลย เพราะฉะนั้นทุกข์จริงก็หมดเลย เราก็ไม่สุขไม่ทุกข์ แบบกิเลสแบบโลกียะกลายเป็นสุขแท้ คือสุขสบายใจไร้กังวลยินดีที่เราพ้นทุกข์ยินดีที่เข้าสู่อุเบกขาได้ยินดีที่สุขสบายใจไร้กังวลไม่ว่าอะไรเกิดอะไรดับ นี่แหละความพ้นทุกข์ที่แท้จริง จากนั้นอะไรควรยึดก็ยึดอะไรควรวางก็วางเอาประโยชน์ได้ทุกเรื่อง เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง แล้วก็เข้าสู่อุเบกขาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร สบาย ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ชอบไม่ชังไม่ดูดไม่ผลักไม่รักไม่เกลียด ไม่อยากไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเป็นตัวเราของเราทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดา นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะ โอ้ยว่าแล้วน่าอ่านที่แรกจะแม่จะดู อธิบายอันนี้ไปแล้วว่าแวบไปถึงอนัตตลักขณสูตร นะมีสองใจนะตอนนี้อนัตตลักขณสูตรกับ ทิฏฐิที่เป็นนิยยานิกธรรม ว่าแล้วไปอนัตตลักขณสูตรกันดีกว่านะทุกอย่างไม่เที่ยง นี่ขึ้นจอมาทิฏฐิที่เป็นนิยยานิกธรรมแล้วนะเนี่ยจริงๆที่อธิบายไปนี่ก็เป็นทิฏฐิที่เป็นนิยยานิกธรรมนะเนี่ยเฮ้ยอ่านอันนี้ก่อนดีกว่าแล้วก็ เฮ้ยเอาอะไรก่อน นะไป อนัตตลักขณสูตรกันดีกว่า ไหนๆก็อธิบายอันนี้แล้ว ไหนๆก็อธิบายอริยสัจสี่นี้ไปแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเป็นทิฏฐิที่เป็นนิยยานิกธรรมอีกทีนึง